ความรักที่แท้จริง การมองเห็นเข้าใจและปล่อยวาง ความรักเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนโหยหา แต่ในขณะเดียวกัน ความรักก็เป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับหัวใจได้มากที่สุด หลายครั้งเรายึดมั่นถือมั่นในความรัก เราอยากให้ทุกอย่างคงอยู่ตลอดไป อยากให้คนที่เรารักอยู่กับเราตลอดชีวิต แต่แท้จริงแล้ว ความรักที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการครอบครองหรือการยึดติด หากแต่คือการมองเห็นทุกสรรพสิ่งด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง รักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดติด แต่คือการเข้าใจ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การเหนี่ยวรั้งกันไว้ ไม่ใช่การบังคับให้อีกฝ่ายเป็นไปตามความคาดหวังของเรา แต่คือการเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เป็น ไม่ว่ามันจะสวยงามหรือเจ็บปวดก็ตาม การรักใครสักคนโดยไม่ยึดมั่นว่าต้องเป็นของเรา หรืออยู่กับเราตลอดไป เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะมันไม่ใช่ความเจ็บปวดจากการยึดติด แต่เป็นความสุขจากการได้รัก ความหวังจากการได้แบ่งปัน และกำลังใจจากการได้อยู่ร่วมกัน แม้บางสิ่งอาจเปลี่ยนแปลงหรือจากไป ความรักก็ยังคงอยู่เสมอ ไม่ใช่ในรูปแบบของการสูญเสีย แต่ในรูปแบบของความงดงามที่เคยมี และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเราเสมอ รักให้สุดหัวใจในขณะที่ยังมีโอกาส เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ใครบางคนที่อยู่ตรงหน้าเราในวันนี้ อาจไม่มีโอกาสอยู่กับเราในวันข้างหน้า สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือรักให้สุดหัวใจในขณะที่ยังมีโอกาส มอบความรู้สึกดีๆให้กันโดยไม่ลังเล บอกรักกันให้บ่อย กอดกันให้แน่น พูดในสิ่งที่อยากพูด และใช้เวลาร่วมกันให้เต็มที่ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกัน ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย เราจะไม่จมอยู่กับความเสียใจ แต่จะขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน เพราะความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการให้โดยปราศจากเงื่อนไข การยอมรับว่าทุกสิ่งล้วนมีวาระของมัน เมื่อจากไป ความรักยังคงอยู่ ความรักไม่เคยหายไปไหน แม้ว่าใครบางคนจะไม่ได้อยู่กับเราอีกแล้ว ความรักยังคงอยู่ในรอยยิ้มที่เคยแบ่งปัน ในคำพูดที่เคยปลอบโยน ในช่วงเวลาที่เคยเดินร่วมกัน และอยู่ในหัวใจของเราตลอดไป เราไม่ได้สูญเสียความรักไป เพียงแต่เปลี่ยนจากการมีเขาอยู่ข้างกาย เป็นมีเขาอยู่ในหัวใจ สุดท้ายแล้ว ความรักที่แท้จริง คือการมอบให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน รักโดยไม่ยึดมั่นถือมั่น และเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกาลเวลา เพราะเมื่อเรารักอย่างแท้จริง เราจะพบว่าความรักไม่เคยจบสิ้น มันยังคงอยู่เสมอ ในหัวใจของเราเอง